ไม่เคยรู้มาก่อน กินปลานิลบ่อยๆ นำมาทอด มาต้ม กินเป็นประจำ ดูสิ่งที่ได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อต้องพูดถึงปลา ซึ่งในบ้านเราก็มีปลาให้ได้เลือกกินกันมากมายหลายชนิด และหนึ่งในนั้นก็คือปลานิล ซึ่งปัจจุบันปลานิลเป็นปลาที่มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไป หรือแม้แต่ตามห้างสรรพสินค้าด้วย และจะเห็นได้ว่าปลานิลเป็นปลาที่หากินได้ง่าย และมีราคาที่ไม่แพงมากจนเกินไป และที่สำคัญปลาคือเนื้อสัตว์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และเป็นเมนูที่ควรเลือกกินให้ได้เป็นประจำจะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงอยากจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆของปลานิลให้ได้ทราบกันค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบกินปลานิลบ่อยๆ รู้หรือไม่คะว่าร่างกายของคุณจะได้รับประโยชน์จากปลานิลหลายด้าน ดังนี้เลยค่ะ 1. ระบบย่อยอาหารไม่ต้องทำงานหนัก ในส่วนของเนื้อปลาทุกชนิด จัดว่าเป็นอาหารประเภทโปรตีนที่ย่อยง่าย นั่นเป็นเพราะว่าเนื้อปลาจะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันกันน้อยกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ และเมื่อเนื้อปลาถูกนำไปประกอบอาหารจนเนื้อปลาสุก เนื้อปลาก็จะแยกออกจากกันเป็นชิ้นๆ ตามมัดกล้ามเนื้อเกี่ยวพัน เนื้อปลาจะมีความนุ่ม ไม่เหนียว และไม่หดตัวเหมือนเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ ดังนั้นทุกครั้งที่กินเนื้อปลาเข้าไป ระบบย่อยอาหารก็จะไม่ต้องทำงานหนักเหมือนกับย่อยเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆนั่นเอง และนอกจากระบบย่อยอาหารไม่ต้องทำงานหนักแล้ว โปรตีนที่ร่างกายได้รับจากเนื้อปลานั้น ยังจัดว่าเป็นโปรตีนที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของคนเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกรดอะมิโนที่พบในโปรตีนของเนื้อปลา อย่างไลซีนและทรีโอนีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่มีผลต่อการพัฒนาของสมอง พร้อมทั้งช่วยให้การเจริญเติบโตของร่างกายเติบโตได้อย่างสมวัย และยังมีส่วนช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อหรือเซลล์ต่างๆ ที่สึกหรอได้อีกด้วย ดังนั้นปลานิลจึงจัดว่าเป็นเมนูอาหารที่ควรเลือกกินให้ได้เป็นประจำจะดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับผู้ป่วยที่มีระบบย่อยอาหารทำงานไม่เต็มที่ รวมไปถึงในวัยเด็ก วัยกำลังเจริญเติบโต และผู้สูงอายุด้วยค่ะ 2. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบประสาทและสมอง เมื่อต้องพูดถึงสารอาหารที่จำเป็นต่อระบบประสาทและสมอง ก็คงนึกถึงกรดไขมันโอเมก้า 3 ขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะคะ และกรดไขมันโอเมก้า 3 มักจะพบได้มากที่สุดในปลาทะเลน้ำลึก แต่รู้หรือไม่คะว่าปลาน้ำจืดอย่างปลานิลกลับเป็นปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ไม่น้อยกว่าปลาทะเลน้ำลึกบางชนิดเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากเลือกกินปลานิลให้ได้เป็นประจำร่างกายก็จะได้รับสารอาหารที่สำคัญอย่างกรดไขมันโอเมก้า 3 เข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทและสมอง ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ พร้อมทั้งมีส่วนช่วยป้องกันความเสื่อมของสมอง จึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้อีกทางเลยนะคะ อีกทั้งปลานิลยังจัดว่าเป็นปลาที่ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย ซึ่งคอเลสเตอรอลคือไขมันชนิดไม่ดี ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเรื้อรังอย่างโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน และบวกกับเนื้อปลานิลจะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ช่วยลดการสะสมของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายได้ ดังนั้นการเลือกกินปลานิลบ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง จึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้อีกทางเลยล่ะค่ะ 3. ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง กรดอะมิโนที่พบในโปรตีนของเนื้อปลาอย่างไลซีนและทรีโอนีน เรียกได้ว่าเป็นกรดอะมิโนที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสารสร้างภูมิคุ้มกันโรคที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากร่างกายได้รับกรดอะมิโนเหล่านี้เป็นประจำ สารไลซีนและทรีโอนีน ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อช่วยป้องกันร่างกายไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆ อีกทั้งในส่วนของเนื้อปลา ยังประกอบไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินอีกมากมาย โดยเฉพาะวิตามิน B ไนอาซีน ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และแคลเซียม ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายได้หลายด้าน โดยเฉพาะมีส่วนช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟัน พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือด เพื่อช่วยป้องกันการเกิดภาวะโลหิตจางได้ ดังนั้นการเลือกกินปลานิลบ่อยๆ จะมีส่วนช่วยบำรุงเลือดและบำรุงกระดูกให้แข็งแรงไปพร้อมๆกันได้ดีมากๆ และยังมีภูมิคุ้มกันโรคที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายอีกด้วยล่ะค่ะ 4. ช่วยชะลอแก่ได้ รู้หรือไม่คะว่าในเนื้อปลานิลนั้นจะอุดมไปด้วยคอลลาเจน ซึ่งเป็นคอลลาเจนชั้นดีจากธรรมชาติ และบวกกับยังมีโปรตีนคุณภาพดี ที่คอยทำหน้าที่ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อและเซลล์ต่างๆที่สึกหรอในร่างกาย ดังนั้นการกินเนื้อปลานิลให้ได้บ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งกรดอะมิโนในโปรตีนที่พบในเนื้อปลา ยังมีส่วนช่วยให้นอนหลับสบาย และหลับสนิทตลอดทั้งคืนด้วย จึงมีส่วนช่วยในเรื่องชะลอแก่ของเซลล์ผิวได้อีกทางหนึ่ง ดังนั้นอาหารที่มีส่วนช่วยชะลอแก่ และบำรุงผิวพรรณได้ เห็นทีคงต้องหันมาเลือกกินปลานิลให้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ 5. ช่วยลดน้ำหนัก หลายคนอาจจะสงสัยว่าเนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ถ้าหากกินเพียงแค่เนื้อปลา ก็อาจจะทำให้อิ่มได้ไม่นาน ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว เนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายก็จริง แต่โปรตีนจากเนื้อปลาจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย เมื่อกินเนื้อปลานิลเข้าไป ก็จะทำให้อิ่มเร็วและอิ่มนานอีกด้วย จึงมีส่วนช่วยในเรื่องลดความอยากกินจุบกินจิบได้ อีกทั้งเนื้อปลานิล 100 กรัม ยังให้พลังงานเพียงแค่ 96 กิโลแคลอรี่เท่านั้น เนื้อปลานิลจึงจัดว่าเป็นเมนูที่ช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้ดีมากๆอีกเมนูหนึ่งเลยล่ะค่ะ และไม่เพียงแค่นี้ ปลานิลยังจัดว่าเป็นปลาน้ำจืดที่มีปริมาณของไขมันต่ำมากอีกด้วย ซึ่งเหมาะมากที่สุดสำหรับคนลดน้ำหนักเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญผู้ป่วยโรคไต โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน สามารถกินปลานิลได้อย่างสบายใจเลย เพราะปลานิลมีปริมาณของโซเดียมค่อนข้างต่ำเช่นกัน จึงสามารถทานปลานิลได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวอาการบวมเค็มเลยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รู้ถึงประโยชน์ดีๆของปลานิลกันไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นปลาน้ำจืดที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ ไม่แพ้ปลาทะเลน้ำลึกกันเลยทีเดียว และเป็นเมนูที่สามารถเลือกกินได้เป็นประจำทุกวันจะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะปลานิลเป็นอาหารที่ย่อยง่าย ไม่เหมือนเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ ซึ่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอีกด้วย และที่สำคัญเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น นอกจากเลือกกินปลานิลให้ได้บ่อยๆแล้ว อย่าลืมกินอาหารให้หลากหลาย พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็มีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วล่ะค่ะ และท้ายสุดนี้สำหรับเมนูปลานิล แนะนำว่าให้เลือกกินปลานิลที่ผ่านการปรุงจนสุกแล้วจะดีต่อสุขภาพมากที่สุดนะคะ เพราะแหล่งระบาดชั้นดีของพยาธิใบไม้ตับมักจะพบได้มากที่สุดในปลาน้ำจืด ต่อให้ล้างเนื้อปลาจนสะอาดมากแค่ไหน ยังไงตัวอ่อนพยาธิก็ยังแฝงอยู่ในเนื้อปลาเช่นเดิม และเมื่อกินเนื้อปลาที่ไม่สุกเข้าไป พยาธิก็จะไปเจริญเติบโตในร่างกาย จนเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการอักเสบในท่อน้ำดี จึงทำให้เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งในท่อน้ำดีได้ ดังนั้นเมนูปลาน้ำจืด แนะนำว่าให้กินเมนูที่ผ่านการปรุงสุกแล้วเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสี่ยงมะเร็งท่อน้ำดีในอนาคตนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ